สวัสดีครับ ช่างวัตรทรงMนะครับ วันนี้ก็มาส่งงาน ชุดแปลง msx ใส่ชาลีครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดใหญ่เลยครับ ชุดใหญ่สุดๆเลยครับ มาดูครับว่าผมได้ทำอะไรไปบ้างครับ ชุดนี้ก็ลูกค้าก็ให้ทำเป็นผิวดิบครับ เป็นผิวดิบเลยครับ ไม่ต้องทำสีเลยครับ เดี๋ยวลูกค้าเข้าไปทำสีของเขาเองครับ มาเริ่มมาที่ชุดหน้าก่อนเลยครับ แผงคอนี้ผมก็ได้เปลี่ยนเสาแผงคอแล้วก็ทำจุดยึดแผงไฟต่ำครบทุกจุดเลยครับ ส่วนแผงไฟต่ำนี้ผมก็ได้แปลง ใส่เรือนไม้เดิมของ msx ครับ ส่วนชุดล้อหน้านี่ผมก็เปลี่ยนผมก็ได้ใส่ ขาจับปั๊ม ไปด้วยเลยครับ ส่วนโครงนี้ผมก็ได้ผ่า วางเครื่องยังไม่ได้ครับ แล้วก็ แปะซับในเพื่อความแข็งแรง แล้วก็ ลบตัวไดสตาร์ทด้วยครับนี่ งานก็จะประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนถังน้ำมันนี้ผมก็ฝังปั๊มติดกับนี่ แล้วก็ บิลลิ่งขาจับปั๊มกระทุ้ง ปั๊มกระทุ้งนี้ลูกค้าใช้เป็นปั๊มเดิมของ M ครับ ส่วนชุดหลังนี้ผมก็ได้กลึง ดุมจับสเตอร์ให้แนวสเตอร์หน้าให้แนวสเตอร์หลังตรงกับสเตอร์หน้าครับ ล้อนี้ผมก็กลึงฝั่ง จับ ดิสเบรกเพื่อให้เข้ากับ arm เดิมได้ครับ แล้วก็บิลลิ่ง ขาจับปั๊มเพื่อให้เข้ากับ arm เดิมได้ครับนี่ครับ ปั๊มไม่ติดล้อนะครับเนี่ย ไม่ติดล้อครับนี่ครับห้างครับ ห้างเป็นเส้นครับ โอเคครับ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะตัดโช้ค msx ใส่ชาลี หรือจะวาง เครื่อง msx ใส่โครงชาลีก็ ติดต่อสอบถามมานะครับ แล้วก็แปลงช่วงหลัง msx ใส่ชาลี สอบถามเข้ามากันก่อนได้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ